สวัสดีครับ วันนี้ให้เด็กๆนะครับ สร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะครับ ใน Canva ครับ แล้วก็ให้นักเรียนทดสอบเข้าไปเรียนดูนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีระบบล็อกอินเข้า แล้วก็ดูคะแนนได้
เขียนคือจังไหน
นี่
อา
แล้วก็จะมี
เขียน
ทดสอบก่อนเรียนเข้าไปดูก่อนทดสอบก่อนเรียน นี่ก็จะมีข้อสอบนะครับ ก็มีชื่อ เลือกเลยข้อสอบ10ข้อครับ ทำก่อน ทำก่อนเรียนก่อนแล้วก็เข้าไปเรียนนะครับ
ไม่ใช่
พิมพ์ทดสอบการพิมพ์ด้วยนะในป.4 มาดู เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ลูก3พอไปดูเนี่ยกลับหน้าหลักกลับหน้าหลัก หนูเข้าไปเรียนก่อนเนื้อหา ก็แบ่งออกเป็น4บทนะครับอ่านดูนี่อ่านดู นักเรียนจะได้รู้ ครับกลับนี้ เข้าไปเรียนก่อน เข้าไปเรียนจนครบทั้ง4บทนะนี่มันมีอะไรบ้างส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ใช่ไหม นี่ CPU จอแป้นพิมพ์เมาส์เห็นไหม นี่คือการออกแบบใน Canva ครับทดสอบให้เด็กๆทำ เลือกว่า4เข้าระบบเลยเข้าระบบเลย เนี่ยเด็กๆก็จะพยายามนะครับเนี่ยจะอยากได้เกียรติบัตรนะ มีเกียรติบัตรให้ด้วย นี่ นะครับนี่คือนักเรียนชั้นป.4 เอาเข้าได้หรือยังลูกพิมพ์ชื่อตัวเองหรือยังกาฟิล พิมพ์ชื่อตัวเองลูกพิมพ์ชื่อตัวเอง กดรอเรือไม่ได้ มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ให้เปลี่ยนภาษาตรงนี้ลูก พิมพ์เลยทีนี้ พิมพ์ชื่อมีจุดด้วยลูกมีจุดด้วยหน่อยนี่ จุดกดตรงนี้ก็ได้ ฮะ ไหนภาษาอังกฤษครับ อ๋อดูตรงนี้พิมพ์ต่อเรื่อยๆไม่ใช่หรอกมาพิมพ์เลยยังไงมันก็พิมพ์ได้แล้วนี่ พิมพ์เด็กชายเด็กชาย เอาละนะครับไหนครับ อ๋อได้1คะแนนกับ กับ ไม่ ดูคะแนนนะครับเมื่อกี้เราทำไปแล้วใช่ไหม แล้วก็มาดูคะแนน แล้วก็มาตรงนี้ครับมาเริ่มเรียนนะครับเริ่มเรียนเลยบทที่1บทที่2บทที่3บทที่4เรียนนี่เรียน เอา อาเสกผ่านแล้วเหรอ เสกได้9คะแนนแล้วพิมพ์ชื่อตัวเองลูกได้เกียรติบัตรแล้ว
ดอเด็ก
คุณได้ 9คะแนน
ดอเด็ก
ตำแหน่งนักเรียนนะลูกนะ
ดอเด็ก
นี่2คนนี้
เฮ้ยแบบ
ทำจนได้เกียรติบัตรแล้วนะครับ
ดอเด็กบอกกู
ครับเห็นไหมนั่นแหละอ่านดูเห็นไหมอ่านจากภาพก็ได้ นี่อ่านดูในบทที่2แล้วใช่ไหม อ่านนี่มันมีอะไร การใช้เมาส์คลิกซ้ายเลือกสิ่งต่างๆ double click คือเปิดโปรแกรมหรือเปิดไฟล์
เปิดไฟ
อ่านก่อนถึงบทที่เท่าไหร่แล้วบทที่1นี่คือบทเรียนออนไลน์นะครับทำจาก Canva นะครับผม AI Canva ได้ทำหรือยังทำเสร็จหรือยัง
ทำเสร็จแล้วค่ะ
เริ่มเรียนหรือยัง
เลิกแล้วค่ะ
เรียนเสร็จแล้วมาทำเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียน ตัวเดิมนี่แหละอ่านดูทีนี้นี่ เรียนมาแล้วเป็นยังไง เอาละเด็กๆเข้าได้แล้วนะครับ
กดสีเขียว
ทำหรือยังเรียนหรือยังนี่ อ่านทุกจบแล้วหมดแล้วใช่ไหมเธออ่านหมดแล้วใช่ไหม อ่านก่อนค่อยทำเดี๋ยวมันจะทำข้อสอบไม่ได้ อ้าวพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม ตำแหน่งครับตำแหน่งนักเรียนพิมพ์นักเรียนป.4 หาไม่หันอากาศนี่มาดูตัวนี้ ก็เรียนต่อกอไก่ ฝึกพิมพ์ครับฝึกพิมพ์ นี่ดูสิครับ เสกได้เกียรติบัตรแล้ว ได้2คนนอกกินเดียวก็ได้เนาะ เอานี่คือบทเรียน นี่ สร้างเกียรติบัตรสำเร็จแล้วโอเคกดโอเค มา ดูชื่อเรานะนี่ชื่อเราอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเสกสรร กี่นิ้วกี่นิ้วนักเรียนก็เข้าไปดู เห็นไหมโอ้มันดูไม่ได้ในนี้ดูไม่ได้เกิดเปิดแท็บใหม่ครับ ไม่ได้ ต้องโหลดให้ครับนี่คือบั๊กนะครับเดี๋ยวเราต้องไปแก้ไขตัวนี้ด้วยนะครับ ทำไมมันเปิดดูไม่ได้
ข้างล่างสุดข้างล่างสุด
ที่2เลยลูกอ่านบทที่2ต่อดูทีนี้ การคัดลอก เสร็จแล้วก็ส่ง
เราไม่ส่งอ่ะเลื่อนลงไปข้าง
ส่งคำตอบ
ตรงนี้
เข้าไปที่ล่ะเข้าไป
แล้วสุดท้ายแล้ว
ตัวนี้ได้1สอบไหมเข้าไปเรียนใหม่ สอบไม่ผ่านครับเริ่มเรียนใหม่ เอาละนี่คือ ตัวอย่างนะครับอ่านไปยังไงเสร็จแล้วเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาลูกเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนสกอร์นี่แหละนี่ เรียนจบแล้ว
ฮะ
อ้าวลองไปทำข้อสอบดูซิจะได้เท่าไหร่ เริ่มทำใหม่ดิจะได้กี่ข้อดูอ่านด้วยไม่ใช่ตอบมั่ว นี่คือตัวอย่างบทเรียนสำเร็จรูปนะครับทำจาก AI Canva ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม